สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นะครับ Siam Channel นั้นนะครับจะมาให้ข้อมูลในเรื่องของเหรียญ5บาทนะครับซึ่งเป็นข้อมูลจริงนะครับจากนะครับกลุ่มนักสะสมหรือว่าตลาดนักสะสมนั่นเองครับใครดูคลิปนี้จบนะฮะรับรองว่าท่านจะนะครับได้รับความรู้แบบถูกต้องนะครับมาดูในเรื่องของเหรียญสักนิดหนึ่งนะครับเรื่องของเหรียญที่เพื่อนๆเนี่ย สอบถามเข้ามาจำนวนมากนะครับกับเหรียญที่เป็นเหรียญ5บาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่10นะครับว่าปี 2562 63 เนี่ย 64 เนี่ยมีราคาหรือยังนะครับหลายคนเนี่ยก็ หาไม่เจอใช่ไหมครับหาไม่เจอใช่ไหมฮะ63 64 62 61 เนี่ยนะครับต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าปี 61 62 63 64 นั้น นะครับยังไม่มีราคานะครับในกลุ่มนักสะสมหรือว่าตลาดนักสะสมนะครับยังพบเจอได้ง่ายนะครับเนื่องจากว่าเนี่ยนะครับผมมีการนะครับค้นคว้าจากเหรียญจำนวนมากเนี่ย ก็ยังพบเจอได้ง่ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นราคายังไม่มีนะครับเพื่อนๆก็นะครับอย่าสับสนนะครับหรือว่านะครับดูข้อมูลผิดๆมาแล้วส่งมาขายจากทางช่องเนี่ยนะครับก็ไม่ได้รับซื้อนะครับทั้ง 61 62 63 64 เห็นไหมครับวันนี้ผมนำเหรียญมานะครับมาเยอะเลย นะครับผมนำเหรียญมานะครับเยอะเลยนะครับเดี๋ยว ผมจะให้ดูนะครับผมนำมาเพื่อ นะที่จะดูว่านะครับว่ามีจริงหรือเปล่านะฮะเนี่ยนะฮะผมนำมาเยอะนะครับต้องยืนยันว่า Siam Channel นี้มีเหรียญเยอะนะฮะ มีเป็นกระสอบกระสอบนะครับเพราะฉะนั้นนี่ฮะ เรามีเยอะนะครับเราสามารถที่จะนะครับหาข้อมูลเนี่ยมาฝากเพื่อนๆได้นะครับโดยไม่ยากเลยนะครับแล้วมาดูในเรื่องของนะฮะเกี่ยวกับ เหรียญที่เพื่อนๆเนี่ยส่งเข้ามานิดหนึ่ง นะฮะนี่ฮะ3-4 พศนี้นะครับส่งเข้ามาเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่า ข้อมูลจริงของตลาดนักสะสมเนี่ยทำไงจะได้แสนหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะนะครับปี ที่จะพูดถึงนะครับคือ เนี่ยส่งมาเยอะเลยปี47นะฮะ47เนี่ยนะฮะ ปี47นี่นะครับ นะฮะมีเพื่อนๆเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ส่งเข้ามาเยอะมากเลยนะครับบางครั้งเป็น LINE แอดนะครับผมก็ไม่ได้ตอบกลับนะครับเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลเหรียญดังต่อไปนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะฮะ แล้วก็ดูตามนะครับแล้วก็ฟังการบรรยายแล้วเพื่อนๆจะ เรียกว่าตาสว่างนะครับ ตาสว่างแล้วก็จะได้ความรู้ไปเลยคลิปนี้เอาให้จบเลยนะครับแล้วจะได้ไม่ต้องอธิบายกันซับซ้อนนะครับเอาเหรียญแรกก่อนนะครับคือปี 2551 นะครับ ปี 2551 เนี่ยนะครับเป็นแบบเก่าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพระเศียรเล็กนะครับเป็นพระเศียรเล็กเป็นแบบไหนคืออย่างนี้ พระเศียรเล็กอย่างนี้นะครับ ปี 2551 แบบเก่านี้นะครับมีจำนวนการผลิตนี้220 ล้าน 463,200 เหรียญ นะครับนี่คือจำนวนการผลิตนะครับ แล้วก็ต่อครับปี48นะครับแบบธรรมดานะปี48นะครับปี48เนี่ยมีจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 91,076,000 เหรียญนะครับนะฮะแล้วก็นะครับต่อนะครับที่ส่งมาเยอะเลยนะครับผมเอาเหรียญที่เพื่อนๆส่งเข้ามานะครับเดี๋ยวมาบอกจำนวนการผลิตนะครับ ในส่วนของปี49นี่นะครับ ปี49นี่ผลิตนะครับจำนวนการผลิตเนี่ย254,403,000 เหรียญนะฮะเพราะฉะนั้นเยอะอยู่นะครับปี49นะครับต่อที่ปีนะครับในเรื่องของปี47เนี่ยนะฮะ ปี47เนี่ยนะครับเพื่อนๆครับต้องบอกว่านี่ครับมีเพื่อนๆเนี่ย ส่งเข้ามามากมายเหลือเกินนะครับสอบถามเข้ามาเพียบเลยนะครับแล้วเป็น LINE แอดเนี่ยผมไม่ได้ตอบกลับนะครับเพราะว่าถ้าไม่ใช่สิ่งที่ผมรับซื้อเนี่ย ผมจะไม่ได้ตอบกลับนะครับผมอ้างอิงจากข้อมูลจริงเลยนะฮะของตลาดนักสะสมเลยว่าปี47ทำไงจะได้เงิน 100,000 บาทนะครับฟังนะครับในส่วนของปี2547นี่นะครับ ข้อมูลการผลิตของเหรียญปีนี้นะครับ สูงถึง 120,187,000 เหรียญครับ ท่านลองคิดดูสิครับปี47นะฮะ ผลิตย้ำอีกครั้งหนึ่งครับผลิต 120,187,000 เหรียญครับ ท่านลองนึกภาพดูครับว่าจะมีราคาสูงถึงหลักแสนไหม นะครับผมต้องยืนยันว่าปี 2547 ถ้าเพื่อนๆเนี่ยต้องการได้เงินแสนหรือเงินสดเนี่ย ท่านต้องมีเหรียญ5บาทปี47นั้นอยู่ในมือนั้นจำนวน 20,000 เหรียญครับ นะฮะก็เอา 20,000 คูณเลยนะครับ 20,000 คูณ5นะฮะท่านก็จะได้ 100,000 นะครับนี่คือข้อมูลจริงนะครับต้องบอกว่านี่คือข้อมูลจริง นะครับของตลาดนักสะสมผมอ้างอิงตลาดนักสะสมเลย นะครับต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า นะครับปี 2547 เหรียญ5บาทนั้นยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญครับ นะครับถ้าเกิดว่าจะมีจริงๆก็คงจะเป็นในเรื่องของเหรียญที่ไม่ผ่านงานใช้หรืออยู่ในกระสอบนะครับถึงจะมีการเล่นหากันแต่ว่าก็ถ้าออกเหรียญเดียว2เหรียญเนี่ยก็ยังไม่เล่นเลยล่ะประมาณว่าไม่เล่น 90% ขึ้นไปแต่ถ้าอยู่ในถุงหรืออยู่ในแผงนั้นมีราคาเล่นครับแต่ถ้าผ่านงานใช้แบบนี้ยืนยันว่ายังไม่มีราคาในตลาดนักสะสมนะครับถ้าต้องการเก็บเหรียญปี 47 ให้มีเงิน 100,000 บาทนั้นนะครับท่านต้องมีเหรียญปี 47 อยู่ในมือนั้น 20,000 เหรียญครับนี่คือข้อมูลจริงจากตลาดนักสะสมนะครับ Siam Channel ก็หยิบยกมาฝากเพื่อนๆที่ส่งเหรียญปีนี้นะครับปีที่ผมพูดคุยในคลิปนี้เข้ามาหา Siam Channel นั้นจำนวนมากนั่นเองครับแต่ถ้าท่านต้องการขายได้จริงผมขอปี 40 และก็ปี 46 เท่านั้นนะครับถ้ามีและส่งเข้ามาได้เลยนะครับยินดีประเมินราคาครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีครับ